ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใส่กางเกงในขายาวทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ปั้นไก่ให้เป็นเทพเกือบตายงำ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 เกาะที่หนึ่งเกาะแห่งการเริ่มต้นของเหล่าโจรสลัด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  ในซีรีส์นี้ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะเก็บไอเทมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดาบปืนเสื้อคลุมรับรองว่าซีรีส์นี้เราได้ขอบตาดำเป็นหมีเป็นด้ากันแน่นอน คอลเลกชันแรกของเรามาแล้วครับคาตานะ 1,000 บาทจัดไป แล้วก็คัตลาสอีก 1,000 บาทจัดไป เก็บเข้าไปในคอลเลกชันของลูกผู้ชายเรียบร้อยแล้วครับ เกาะที่สองเกาะลิงจักจักแต่รักไม่จริง คือทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมเวลหนึ่งผมถึงได้ผลพระมา พอดีผมไปทำภารกิจพิชิตใจมาครับ เลยได้ผลพระมาแบบฟรีๆเลย ใครได้ผลอะไรกันบ้างลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ได้มาแล้วครับผลพระสุดยอด สวัสดีเจ้าบอสเกรล่าเราเจอกันรอบที่ 250 นายจำข้าได้หรือเปล่า แต่รอบนี้ค่าตัวเหลืองขึ้นเองคงจำข้าไม่ได้สินะ โอ้คนมันออกจะหล่อเท่เสียใจจังเลย เกาะที่ 3 เกาะบากี้ขยี้ตูดไก่ไก่ไก่โทษทีนะน้องพอดีพี่เป็นนักมวยเก่าอ่ะหมัดพี่เลยหนักเป็นธรรมดา ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่เราจะสู้กับบากี้ไอสิ่งที่เราขาดไปได้นั่นก็คือฮาคิครับ ถ้าเราไม่มีฮาคิเวลาเราต่อยไอ้บากี้เดี๋ยวไอ้บากี้มันจะจักจี้เอา พี่ครับพี่ครับทำไมพี่ไม่เติมดาบโจรุหรอครับ คือพอดีพี่มีตังค์อะครับ ถ้าน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนพี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับ เป็นบ้าอะไรของกูเนี่ย <laughs> เย็บซ้ายเย็บขวาเย็บหน้าเย็บหลังต่อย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 ล่วงไปดีครับ คอลเลกชันชิ้นต่อไปของเราจัดมาเลยครับ2อย่าง เก็บเข้าไปในคอลเลกชันของลูกผู้ชายครับ เกาะที่ 4 เกาะทะเลทรายอีจิบจิบจิบทุกคนว่าไอ้หนุ่มในใบประกาศจับหน้ามันดูคุ้นๆไหมครับ ดูไปดูมาก็หล่อๆเอาการเหมือนกันนะเนี่ย ผมกระทืบพวกโจรทะเลทรายจนเลเวลความหล่อของผมสามารถไปยังเกาะต่อไปได้ เกาะที่ 5 เกาะน้ำแข็งแต่ทำไมร้อนจังเลยอะเฮ้ย จะฟาร์มไปทำไมในเมื่อคนที่ได้ใจเธอมันไม่ใช่เราอะต่อให้เขาเหยียบเล็บขบเธอยังไงเธอก็เลือกเขาอยู่ดีเฮ้ยพูดแล้วเขินเลย นี่น่ะเหรอบอสเยติที่เขาไว้ใส่น้ำแข็งอะจะบ้าเหรอนั่นน้ำแก้วเยตุเอ้ยแก้วเยติพามใครที่เข้ามาดูคลิปนี้และปวดหัวก็อย่าลืมกินยาพาราเขย่าขวดด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปจัดการกับพวกทหารเรือขอแวะมาเสริมแกร่งให้ตัวเองก่อนครับ เกาะที่ 6 มารีนฟอร์ดทำไมมารีนฟอร์ดเป็นจังเลยวะอ้าวเฮ้ยว่าไงเจ้าบอสนวดข่าววันนี้ฉันจะเตะก้นแกเด็กมันดูอักจะ ผมอยากรู้จริงๆเลยครับว่าทุกคนตีเจ้าบอสผ้าคลุมนี่กี่ตัวถึงผ้าคลุมมันจะ drop ให้ทุกคนล่ะครับ ผมไม่อยากจะคิดว่าผมไปโลก2และผมล่าหนวดดำและตีหนวดดำกี่ตัวถึงผ้าคลุมมันจะ drop นี่ขนาดแค่ผ้าคลุมกากๆนะถ้าผ้าคลุมหนวดดำแล้วมันจะขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โห น้องๆคนไหนที่เอ็นดูพี่ก็สามารถมาช่วยพี่ล่าหนวดดำได้นะครับ ในที่สุดก็ drop สักทีเลเวลเกือบ200โอ้โห เก็บเข้าไปในคอลเลกชันของลูกผู้ชายครับ คอลเลกชันชิ้นต่อไปของพวกเราคือพวกปืนครับจัดมา3กระบอกเน้นๆ เก็บเข้าไปในคอลเลกชันของลูกผู้ชายครับและอีกอย่างที่เราขาดไม่ได้คือเสื้อคลุมสีดำครับจัดมา 50,000 เก็บเข้าไปในคอลเลกชันครับผมเดินทางมาที่เกาะกลางเพื่อมาล่าบอสอาลองแต่ดาบของมันก็ไม่ drop ครับผมเลยแวะซื้อปืนเก็บเข้าไปในคอลเลกชันแทนครับชีวิตนี้เสียแต่ตังค์ขนาดไม่มีตังค์ยังเสียตังค์เลยเก็บเข้าไปในคอลเลกชันครับขาดอีก2แค่ปืนอย่างเดียวคงไม่พอผมเลยจัดคาตานะอีก 60,000และเท่าแป๊บเอาโง่อีก 100,000 โอ้โหตั้ง 100,000 โคตรแพงเก็บเข้าไปในคอลเลกชันดาบครับ เกาะที่ 7 เกาะคุก อิมเพลดาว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  ขออนุญาตกระโดดเตะขานะครับผมเบ่งกล้ามขาและได้เตะนักโทษจนเลเวลของผมถึงเลเวล210อ้าวไป220แล้วขอแวะตีโดฟาเมนโก้ก่อนครับทุกคน อุ้ย drop เฉยเลยเฮ้ยแบบนี้ก็เก็บเข้าไปในคอลเลกชันเลยสิครับ ผมแวะมาฟาร์มกับลูกกระจอกของโดฟาเมงโก้ต่อจนมัน drop ดาบมาครับ เก็บเข้าไปในคอลเลกชันอีกหนึ่งทุกคนครับตอนนี้ผมได้หมวกอุซบมาแล้วนะครับน่าจะได้ตอนที่ผมไปไล่เตะตูดไอ้พวกโจรสลัดมานะครับ ไปอยู่ในคอลเลกชันซะ ผมขี่เรือยอชต์มาที่เกาะลิงแล้วก็ได้กระโดดเหยียบปุ่มทั้ง5ปุ่มเพื่อเปิดประตูลัดทางเข้าไปเอาคบเพลิงได้ท็อตมาแล้วฮะเรื่องเผาบ้านอ่ะให้ไว้ใจผมแต่ถ้ารักมันขมให้กินนมหนึ่งแก้วคำคมอาจจะไม่คมแต่ถ้าทุกคนยืนงงให้กดไลค์หนึ่งที เหี้ยอะไรวะ ผมมารับ quest กับคนรวยแล้วก็ได้ไปกระทืบโจรที่ขโมยตังไปนิสัยไม่ดีรู้ไหมทีหลังอย่าไปขโมยตังชาวบ้านได้กุญแจโบราณมาแล้วครับมันถึงเวลาแล้วสินะที่ข้าจะล่าแชงตูดแล้วดาบของมันมาเป็นคอลเลกชันของข้าแปลงร่างตูทำไปเพื่ออะไรเตะซ้ายเตะขวาเตะหน้าเตะหลัง ขอบคุณสำหรับดาบดีๆและคอลเลกชันเจ๋งๆหลังจากนั้นผมก็มาฟาร์มต่อที่เกาะโคลอเซียมจนเลเวลของผมถึงเลเวล300แล้วก็มุ่งหน้าตรงไปยังเกาะแม็กมา เฮ้ยนี่มันหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นี่หว่าเอ้ยวิลเลจเจอร์ไอเราก็เทซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยเอ้ามึงใครเนี่ยไอ้สัสได้รู้หรือเปล่าส่วนมากอ่ะคนห้าวจะกินข้าวผ่านธูปมานี่มาจะหนีไปไหนฮะ นี่ไงทีเดียวตายไปซะโง่เฮ้ยบนแสงเกิดว่ะ
จริงดิพี่
เฮ้ยดวงดีป่ะสำหรับโลกหนึ่งอ่ะ
ดีจัด
หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มต่อกับโจรแมกมาจนเลเวลผมถึงเลเวล350แล้วก็ได้เวลาที่ผมต้องเผชิญหน้ากับอาไคนุแล้วครับ โชว์เท่หน่อยนี่ผมเปิดศึกต่อสู้กับอาไคนุเพื่อตามล่าหาปืนของมันมาเก็บเป็นคอลเลกชันแต่ความเกลือก็ได้มาเกิดกับผมผมตีมันไปหลายตัวมากมันก็ไม่ drop สักทีโอกาส drop ตั้ง 20% คุณนึกว่า 1% ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ drop โอ้โห ไม่ drop อีก เกลือ โคตรเกลือ โอ้โห ได้สักที เลเวลเกือบ 400 เก็บเข้าไปในคอลเลกชันครับผม ก่อนที่เราจะไปเกาะต่อไป ผมขอมาแวะซื้อดาบลับของมุกก่อนครับ จัดไป 750,000 ได้มาอีกหนึ่งคอลเลกชัน เกาะที่ 10 เมืองใต้น้ำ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 ก่อนที่เราจะไปสู้กับพวกมนุษย์เงือกไอ้สิ่งที่เราขาดไม่ได้นี่ก็คือหมัดเงือกนี่แหละครับ ผมฟาร์มกับพวกมนุษย์เงือกจนเลเวลของผมถึงเลเวล 425 และก็ได้เวลาที่เราจะล่าคอลเลกชันชิ้นต่อไปให้มาเป็นของเราแล้วครับ ตรีส่วนของเจ้าน่ะ ฉันขอรับไปแล้วกัน ไอเทมชิ้นนี้มีโอกาส drop 10% แต่ผมตีบอสไป 2 ตัวไทเดนก็ drop มาให้ผมแล้วครับ ออกโคตรง่ายอ่ะ เก็บเข้าไปในคอลเลกชันครับผม ผมเดินทางต่อกลับไปที่เกาะกลางเพื่อไปจัดการกับบอสอาลอง แต่ดาบเลื่อยของมันก็ไม่ drop ให้ผมครับ โอกาส drop ตั้ง 10% โคตรเกลือเลยครับ เกาะที่ 11 เกาะลอยฟ้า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  ฟาร์มจนเมื่อยเธอบอกเป็นได้แค่เพื่อนก็พอ ไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้วิ่งชนกำแพงเลยดีไหมกำแพงบอกเกี่ยวอะไรกับตัวอีก วันนี้แหละข้าจะเอาบาซูก้าของเจ้ามาเป็นคอลเลกชันของข้าให้ได้ ตัวที่หนึ่งไม่ drop ตัวที่สองก็ไม่ drop สามไม่ drop สี่ก็ไม่ drop ห้าก็ไม่ drop หกก็ไม่ drop เอ้ย drop แล้วกว่าจะได้ คอลเลกชันปืนของเราครบแล้วครับ ตอนนี้สุดยอดเลยครับ ถึงเลเวลจะ 520 แต่ใจพี่ไปเลเวล 700 แล้วเว้ย เฮ้ย drop เฉยเลยฮะ โอกาส drop 5% drop เฉยเลยทุกคน เก็บเข้าไปในคอลเลกชันหวานเจี๊ยบ สวัสดีอุซบขอซื้อฮาคิสังเกตหน่อยครับ จัดไป 750,000 drop สักทีได้ไหมเลื่อยของเจ้านะเอ้ย ได้มาแล้วครับทุกคนเลื่อยฉลาม คอลเลกชันดาบขาดอีก 2 ชิ้น ผมกลับมาฟาร์มต่อจนเลเวลของผมถึงเลเวล 625 สามารถไปยังเกาะสุดท้ายของโลกที่ 1 ได้แล้วครับ ขอแวะซื้อคอลเลกชันที่ขาดก่อนนะครับ เกาะสุดท้ายของโลกที่ 1 เมืองน้ำพลุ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 ใครที่ดูมาถึงเกาะสุดท้ายกันแล้วลองคอมเมนต์กันมาให้ผมหน่อยนะครับว่าทุกคนดูกันจบไหมใครที่ดูจนจบผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ สูตรเดิมตีก่อนเวลถึงเฮ้ยได้เฉยเลย 2% ออกโคตรง่าย ว่าแต่ทำไมใส่แว่นแล้วตาโผล่ออกมาวะเนี่ย เก็บเข้าไปในคอลเลกชันครับผม ขอแวะล่าโจรสลัดเอาหมวกชิ้นสุดท้ายก่อนครับทุกคน ได้มาแล้ว ตอนนี้คอลเลกชันสวมใส่ของเราก็ครบแล้วนะครับ ดาบอันสุดท้ายในโลกที่ 1 ของเราจัดมาเลยครับ1 ล้านบาท ตอนนี้ผมมีไอเทมครบทั้งหมดในโลกที่ 1 แล้วนะครับ เอ๊ะหรือว่าไม่ครบวะ ถ้าไม่ครบทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมใส่กางเกงในขายาวทุกคนกันด้วยนะครับ